เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 29 มีนาคม 2512 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซี ใจแข็งเชลซีเมินขายแข้งเนื้อหอมไม่หวั่นเสียฟรี คลัมฮัสซันโอดอยปีกดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษอาจจะต้องอยู่กับเชลซีต่อไปอีก 1 ปี หลังเดอะไทยสื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าสิงโตน้ำเงินครามนั้นไม่คิดจะปล่อยดาวเตะวัย 18 ปีออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เพราะอยากจะเก็บตัวเอาไว้ใช้งานในกรณีที่ไม่สามารถอุทธรณ์โทษแบนที่โดนสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าลงดาบห้ามซื้อนักเตะใหม่ถึง 2 รอบตลาดนักเตะจากกรณีที่เคยคว้านักเตะดาวรุ่งเข้ามาเสริมแบบผิดกฎได้สำเร็จแม้จะมีสิทธิ์เสียแบบฟรีๆเพราะใกล้หมดสัญญาค้าแข้งในช่วงหลังจบฤดูกาลหน้านี่เอง โดยก่อนหน้านี้เชลซีพยายามจะจับโอดอยต่อสัญญาใหม่นานถึง 5 ปีทว่าปีกดาวรุ่งเนื้อหอมที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรจะเก็บข้าวของย้ายทีมมากกว่าเพื่อโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงแบบต่อเนื่องโดยเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเคยยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวไปร่วมทีมเพื่อเป็นตัวตายตัวแทนของอาเยน ร็อบเบนปีกจอมเก๋าที่เตรียมย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ทว่าสิงโตน้ำเงินครามนั้นกลับตอบปฏิเสธไปแบบไร้เยื่อใยเพราะอยากได้เงินค่าตัวไม่ต่ำกว่า 35 ล้านปอนด์หรือราว 1,575 ล้านบาทเลยทีเดียว ก็เป็นอันว่ายังอมไว้ก่อนนะฮะต้องรอดูก่อนว่าจะคายมาตอนไหน มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ ชัดเจนกองเต้พูดแล้วหลังมีข่าวกับเรอัลมาดริด เราสาวกสิงห์บลูต้องอ่านกันเลยทีเดียวเมื่อล่าสุดเอ็นโกโลกองเต้ดาวเตะผู้ถ่อมตัวเชลซีตอบแล้วแบบชัดๆหลังมีข่าวเกี่ยวโยงกับยอดทีมแดงกระทิงดุอย่างเรอัลมาดริดโดยเอ็นโกโลกองเต้กองกลางตัวรับคนสำคัญของเชลซีสโมสรมหาเศรษฐีเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันชัดเจนว่าตัวเขากำลังมีสมาธิอยู่กับการรับใช้ต้นสังกัดและต้องการที่จะประสบความสำเร็จกับที่นี่ถึงแม้จะมีข่าวเกี่ยวโยงกับเรอัลมาดริดยอดสโมสรลูกหนังในศึกลาลิก้าสเปนก็ตามโดยเชื่อกันว่ากองเต้กำลังตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของราชันชุดขาวหรือพี่เหม่งนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ซินดีนซีดานหวนกลับมาคุมทีมอีกครั้งทว่าล่าสุดสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย 27 ปีระบุว่าในตอนนี้ในหัวผมมีแต่เชลซีเท่านั้นและยังมีเป้าหมายต่างๆอีกมากมายกับที่นี่คำพูดจากที่อื่นไม่ใช่สิ่งสำคัญผมอยู่กับเชลซีและผมก็กำลังมีสมาธิอยู่กับที่นี่อดีตแข้งเลสเตอร์กล่าว สำหรับฤดูกาลนี้กองเต้ซึ่งย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2016 ก็ลงเล่นให้กับสิงห์บลูนะฮะไปแล้วทั้งสิ้น 43 นัดแต่ทำได้แค่ 4 ประตูเท่านั้นเอง กองเต้ก็ออกมาพูดแล้วนะฮะว่าผมไม่ไปแน่นอน มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ สิงห์พร้อมส่งทนายช่วยโอดอยเรื่องถูกเหยียดสีผิว chelsea พร้อมส่งทีมทนายความและทีมงานที่ปรึกษาไปช่วยกับคาลัมฮัสซันโอดอยหลังจากที่มีรายงานนักเตะถูกแฟนบอลเหยียดผิว โดยแข้งวัย 18 ปีเป็นหนึ่งในนักเตะร่วมกับแดนนี่โรสและราฮีมสเตอร์ลิงที่มีรายงานว่าถูกแฟนบอลมอนเตเนโกใช้คำพูดดูหมิ่นเหยียดหยามเรื่องสีผิวระหว่างเกมยูโร 2020 รอบคัดเลือกนะฮะเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ทั้งนี้หลังจบเกมที่โอดอยลงประเดิมสนามเป็นตัวจริงให้ทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามเรื่องการมีแฟนบอลตะโกนเหยียดผิวซึ่งแนวรุกรายนี้ก็เผยว่าตนเองหวังให้ยูฟ่าจัดการเรื่องดังกล่าวอย่างเหมาะสม โดยล่าสุดสกายสปอร์ตเผยว่า chelsea พร้อมส่งทีมงานทนายความและทีมงานที่ปรึกษาไปช่วยโอดอยรวมไปถึงนักเตะทุกคนที่ถูกเล่นงานในเรื่องที่ไม่น่าให้อภัยเช่นนี้ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีรายงานว่านักเตะของสิงโตน้ำเงินครามนะฮะเพิ่งโดนแฟนบอลดินาโมเคียฟเล่นงานในเกมยูโรปาลีกเช่นกัน เอาแล้วกล้ามาด่าพี่ดอยเราเหรอครับผมต้องโดนแน่ๆงานนี้ เรามาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ สิงห์ยืมกริสมันโมเดลขวางตัวเก่งย้ายหนี สโมสร chelsea พร้อมหยิบยื่นความสำเร็จของแอตเลติโกมาดริดทีมแกร่งแห่งลาลิก้าสเปนที่สามารถหว่านล้อมนักเตะตัวเก่งอยู่รับใช้ต้นสังกัดต่อไปแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากโดยยกตัวอย่างกรณีของอองตวนกริสมันกองหน้ายอดกตัญญู รายงานจากเดลิเมลเผยว่าบอร์ดบริหารที่ศูนย์ฝึกคอปแฮมพร้อมด้วยผู้จัดการทีมมาริซิโอซารีจะมีการนัดหารือกันแบบเปิดใจกับนักเตะทุกคนเรื่องแผนงานในอนาคตหลังจากผลอุทธรณ์โทษแบนห้ามขึ้นทะเบียนแข้งใหม่ในตลาดซื้อขาย 2 ครั้งถูกปฏิเสธ ทั้งนี้ฝ่ายเจรจาของสโมสรจะหยิบกรณีศึกษาของกริสมันที่ยอมรับใช้โลคิบังโกสต่อไปในซัมเมอร์ 2018 เนื่องจากทีมถูกห้ามขึ้นทะเบียนนักเตะใหม่ครั้นจะทิ้งผู้มีพระคุณไปเล่นกับบาร์เซโลนาตามกระแสข่าวก็ดูจะใจร้ายจนเกินไป จากเคสนั้นทำให้เอเดนอาซา คาลัมฮัสซันโอดอย วิลเลียน หรือแม้แต่อันเดสคิเทนเซนจะต้องอยู่ช่วยทีมไปอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลแม้ chelsea อาจจะต้องเสียแข้ง 3 รายเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นเมื่อถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2020 ก็ตาม ส่วนด้านโรเบิร์ตกิน วิลลี่ กาบาเยโล ดาวิดลุย แกรี่เคฮิล หรือโอลิเวียชิลูที่จ่อหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนปีนี้นะฮะ อาจมีคนได้ไปต่อแม้อายุจะปาเข้าไป 30 บวกแล้วทั้งสิ้น เอาแล้วไงครับผมต้องรอดูนะฮะ เริ่มทวงบุญคุณกันแล้ว มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ เทพทีมชาติชิรูขึ้นที่ 3 ดาวยิงสุดๆ ตลอดกาลของฝรั่งเศส โอลิเวีย ชิรูกองหน้าจาก chelsea สโมสรชื่อดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษขยับรั้งอันดับที่ 3 ดาวยิงตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสหลังซัดประตูช่วยตราไก่เปิดรังถล่มไอร์แลนด์ 4-0 ในเกมยูโร 2020 นะฮะรอบคัดเลือกเมื่อคืนวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมา โดยดาวยิงวัย 32 ปีตกเป็นเพียงตัวสำรองกับ chelsea ในฤดูกาลนี้และยิงได้เพียงประตูเดียวจาก 21 เกมลีกที่ลงสนามซึ่งสวนทางกับผลงานยามรับใช้ทีมชาติเมื่อประตูล่าสุดของเขาเป็นประตูที่ 3 จาก 5 นัดหลังสุดที่ลงรับใช้ทัพตราไก่และเป็นประตูที่ 35 จาก 89 เกมที่ลงเล่นกับทีมชาติแซงดาวิดทาเซเก้ขึ้นไปรั้งอันดับที่ 3 ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองโดยอันดับที่ 1 ของดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสนั้นเป็นเธียรี่ อองรีนะฮะได้ 51 ประตูจาก 123 เกมตามด้วยมิเชล พราตินีที่ยิงไปทั้งสิ้น 41 ประตูจากทั้งหมด 72 เกม ขณะที่อองตวน กรีซมันน์ดาวยิงจากแอตเลติโกมาดริดที่ซัดได้ 1 ประตูจากเกมล่าสุดขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 9 ด้วยจำนวน 28 ประตูจาก 69 นัดโอ้โหอยากได้เขาเหลือเกินโดยสรุป 5 อันดับแรกดาวยิงสูงสุดตลอดกาลทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะ เธียรี่ อองรี 51 ประตู 123 นัด มิเชล พราตินี 41 ประตู 72 นัด โอลิเวีย ชิลู 35 ประตู 89 นัด ดาวิด เทอร์สเก้ 34 ประตู 71 นัด และคนสุดท้ายซินดีน ซีดานนะฮะ 31 ประตู 106 นัด แล้วเรายังจะปล่อยให้เขาย้ายไปอยู่อีกเหรอ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับชิลู มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ คิดดีๆนะน้องเซาเกตแนะโอดอยหลังถูกยักษ์ใหญ่ทาบทามย้ายทีม จากการที่มีหลายทีมทั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยักษ์ใหญ่ในยุโรปที่ให้ความสนใจในตัวของเขา คนนั้นก็คือคารามฮัสซันโอดอยนะฮะปีกดาวรุ่งของสิงโตคำรามนั้นแกเรตเซาเกตนายใหญ่ของทีมชาติอังกฤษก็ได้ออกมาให้คำแนะนำสตาร์รายนี้เกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง ถ้าคุณมองไปที่จำนวนการที่ได้ลงสนามให้ chelsea จริงๆแล้วเราก็ได้ลงสนามค่อนข้างเยอะอยู่นะและเราก็ได้รู้จากการที่ได้คุยกับทางสโมสรเมื่อช่วงต้นซีซั่นว่ามีมาริโอ ซารีศรัทธาในตัวเขามากมายขนาดไหน เขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นเมื่ออยู่ต่อหน้าโค้ชแต่จะค่อยๆได้รับโอกาสในการลงสนามไปเรื่อยๆดังนั้นผมคิดว่าเขากำลังค่อยๆโตขึ้นเราไม่จำเป็นต้องไปเร่งอะไรเขาเราได้เห็นตัวอย่างมาแล้วจากการพัฒนาของมาคัส แบรดฟอร์ด เขากำลังได้เข้ามามีส่วนร่วมในทีมชุดใหญ่และมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเราแล้วผมคิดว่าเขามีพัฒนาการที่ดีมากๆผู้จัดการทีมชาติอังกฤษกล่าวปิดท้าย และข่าวสุดท้ายนะครับ ทันแน่นอนชิรูประกาศพร้อมก้าวขึ้นทาบสถิติพราตินี่ในอนาคต โอลิเวีย ชิลูยอดสไตรเกอร์ผู้ยิงได้ทั้งสิ้น 35 ลูกในนามทีมชาติฝรั่งเศสออกมาประกาศชัดแล้วว่าต้องการทำประตูเพิ่มอีกเพื่อก้าวขึ้นไปทาบสถิติสุดยอดตำนานอย่างมิเชล พาตินีให้ได้ในอนาคต การยิงในนามทีมชาติให้ได้มากกว่าตำนานผู้ยิ่งใหญ่อย่างมิเชล พลาตินีที่ 41 ประตูเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ผมอยากไปให้ถึงก่อนแขวนสตั๊ด แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสำเร็จของทีมเพราะผมมองถึงความสุขของคนในชาติและหน้าที่รับผิดชอบก่อนเป็นอันดับที่1อยู่แล้ว แต่ถึงกระนั้นก็ต้องยอมรับว่าเกียรติประวัติส่วนตัวเป็นอะไรที่น่าท้าทายด้วยเช่นกันเพราะมันจำเป็นต่อการพัฒนาตัวเองและหวังว่าสุดท้ายผมจะทำได้สำเร็จ ตอนนี้ผมยิงได้มากกว่าดาวิดเทเซเก้ที่เป็นอีกหนึ่งตำนานสไตรเกอร์ของทีมชาติฝรั่งเศสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะแฮปปี้หรือผมจะภาคภูมิใจมากขนาดไหน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีนะฮะประจำวันที่ 29 มีนาคม 2512 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซี เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ